วันนี้ขอบคุณวงระนาด
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้
นะครับนะวงดนตรีบรรเลงเพลง
Isaan In America พาพี่น้องมาเอาบุญกฐินนะคะเด้อ
แล้วก็มา
บุญอธิบุญกฐินนี่อยู่วัดอริยวงศ์นะคะอยู่ที่เมืองเอลมอนเตรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ
สร้างความสนุกสนานความครื้นเครงในงานกฐินของเราด้วย นะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงเช้านะคะประมาณสิบโมงเช้า
เดี๋ยวพระคุณเจ้าออกมารับบิณฑบาตเสร็จแล้วเราก็จะถวายภัตตาหารนะครับกล่าวคำถวายภัตตาหาร
อันนี้ทุกคนก็กำลังสิเตรียมอัน อัน ใส่บาตรนะคะเตรียมข้าวไว้ใส่บาตรพระนะคะเอานี่ก็
ทางศาสนานะครับก็ได้จะเริ่มขึ้น นะครับในการสวดพหุ
บรรยากาศก็
โอเค
คืออากาศกำลังดีค่ะพี่น้องแล้วก็บรรยากาศก็อบอุ่นเป็นกันเองแหมจ้ะสุขใจที่ได้แบบว่าได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
แต่วางที่นี่นะ ครับ ก็ จะเอาไปเลยนะ อาตามเชิญนะครับใครที่ตักบาตรทำบุญนะครับ อ่าโอ้โหวันนี้ดีใจมากครับ คุณเมตตานะครับพร้อมด้วยขนมข้าวต้มมัดนะข้าวต้มมัด ไส้กล้วยวันนี้นะครับนะฮะ คุณเอส ทำไมนิดหนึ่ง ทีนี้พร้อมด้วยพี่น้องและครอบครัวแจกอะไรครับ ขนมจีนข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับโอ้โห เรามีขนมวุ้น ขนมต้มนะครับ ขอบคุณมากนะครับมาคุณพ่อคุณแอนนี่โอ้โห ขอชอบเลยนะครับวันนี้เนี่ย
นอกจากการอั่น รวมตัวของคนไทยใน
มาหาที่ขออนุญาตมาที่พ่อก่อนนะ
อั่น เมือง อั่น
อะหะโต
แอลเอแล้วนะคะ ก็มีสิมี
สัมมาสัมพุทธัสสะ
การ แสดง อันนี้เป็นชื่อ
นะโม
อั่นดนตรีของภาคเหนือเนาะค่ะเนาะ
ตัสสะภะคะวะโต
อันนี้พี่พี่เขาเจ้าก็เป็นสปอนเซอร์มาโอจินก็
อะระหะ บรรพบุรุษทั้งหลาย
อิหยังนี่
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
<laughs> หัดพนมมือติลูกรึอิหยังเนาะโอ๊ย อ้นจิเอ๊ย
ข้าวขาหมู
สวัสดีค่ะ น้องโมคนสวยวันนี้ซุ้มนี้ทำอะไรคะ
นะ ไม่ว่าจะทำ อะไรเลือกเอาได้เลยนะครับ
ซุ้มนี้แจกอะไรคะ
นะ ตามอัธยาศัย เราน้ำอยู่ทางนี้นะครับ
สาวทางเหนือนี่สาวเหนือนะคะ
น้ำอยู่ทางพี่เมย์นี่นะครับนะ
มาแต่จังหวัดใดเจ้า
นะครับ
อ๋อ อ๋อ สาวเหนือคนสวยนะคะแจกน้ำเงี้ยว
น้ำเนี่ยคุณแอนนี่นะครับแล้วก็น้ำโซดา นะฮะ
อันนี้ก็สิเป็นโรงทานเด้อค่ะเด้อ ก็สิเป็นโรงทานของ
อ่าขอบคุณ
อั่นพ่อแม่พี่น้อง
ทุกๆร้านโรงทานนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆคน
ที่อยู่ในอั่น รอบรอบรอบที่อาศัยอยู่รอบรอบในเมือง แอลเอนี่ล่ะค่ะ
ที่ท่านได้มีจิตเมตตา
ได้มาเฮ็ดโรงทานนะคะ
นะครับที่ท่านได้มีศรัทธา
ก็สิมีประมาณสิบกว่าโรงทานค่ะตอนหน้าปีนี้นะคะ
มาในวันนี้นะครับนะมา
ทุกเทศกาลทุกงานบุญก็สิมีโรงทานจั่งซี้เด้อค่ะเด้อมาพี่น้องคนไทยที่เพิ่นอยากเฮ็ดบุญ
ร่วมด้วยมาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ นะครับขอกราบเรียนเชิญ ก็อยู่ไม่ได้
เพิ่นก็พา อั่น กันมาออกโรงทานเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
นะก็ต้องอาศัยศรัทธา บรรดาท่านสาธุชนนี้เลยฮะตอนท่านประธาน
อันนี้ก็เป็น อั่นต้นกฐินนะคะ ของแต่ละ
นะ
อั่น
ทอดกฐินวันนี้ก็
ของแต่ละ อั่น หม้องแต่ละอั่น
มาแต่
โรงทานเนาะ
มีทุกปีนะครับอาราธนาอาราธนานิมนต์ครับพระเดชคุณท่านหลวงพ่อ
ผู้ใดอยากสิอั่น ต่อยอดต้นใดอ่าก็ต่อยอดต้นนั้นเนาะเพิ่นก็สิมีกะต้นกฐินของเขาเจ้ามาต่างหากค่ะพี่น้อง
เริ่มต้นจากที่ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ
อือก็สิมีอาหารแจกจ่ายให้
Is it good?
ให้พี่ให้น้องคนไทยที่มาร่วมงานได้กินกันนะคะ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ก็ คือทุกคนมาด้วยใจทำด้วยใจนะคะ
อร่อยไหมลูก
มาร่วมกันทำบุญเป็นความสุขความอบอุ่นใจที่แบบว่า มีความสุขอีหลีค่ะ
อันนี้เป็นน้ำเงี้ยว เดี๋ยวจะขออนุญาตกินน้ำเงี้ยวก่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา แล้วก็ คนค่อนข้างเยอะ ก็มีเด็กด้วย มีเด็กสองคน